สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอหญิงนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็คือวีเนียร์ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับหมอหญิงนะคะ แล้วก็หัวข้อที่เราจะพูดวันนี้ก็คือวีเนียร์นะคะ อย่างแรกเนี่ยวีเนียร์คืออะไร มีหลายคนถามเข้ามานะคะว่าวีเนียร์ คืออะไรคะคุณหมอ ก็วีเนียร์เนี่ยคิดง่ายๆเลยก็คือเหมือนกับการที่เราเอาวัสดุบางอย่างนะคะ แปะเข้าไปที่ผิวฟันเราเพื่อเปลี่ยนรูปร่างแล้วก็สีฟันของฟันของเรานะคะ เวลาเราทำเล็บเนี่ยเราจะเอาเล็บปลอมเนี่ยมาแปะใช่ไหมคะด้วยกาววีเนียร์ก็เหมือนกันค่ะวีเนียร์เนี่ยเราจะเอาวัสดุ1ชิ้นแปะที่ฟันด้วยกาวเหมือนกันนะคะ เรียกง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมี ฟันที่รูปร่างเปลี่ยนไปแล้วก็สีฟันเปลี่ยนไปนะคะ ในบางเคสเนี่ยก็จะมีการกรอแต่งตัวฟันด้วยเพื่อให้เข้ากับ วัสดุชิ้นนั้นที่จะต้องเอามาแปะนะคะ แล้วคำถามต่อไปก็คือแล้วมันทำยังไงคะคุณหมอ คือขั้นตอนการทำของวีเนียร์เนี่ยถ้าจะแบ่งตามประเภทเนี่ยก็จะมีประเภทของวัสดุนะคะ มี porcelain veneer นะคะแล้วก็จะมี composite veneer ตัว porcelain veneer เนี่ยจะมีขั้นตอนการทำที่ยุ่งยากกว่านิดนึง ก็คือคุณหมอเนี่ยจะต้องกรอฟัน กรอฟันเสร็จจะมีการพิมพ์ปาก พิมพ์ปากเสร็จก็จะส่งไปที่แลบนะคะ ส่งไปที่แลบเสร็จเนี่ยแลบก็จะมีการทำชิ้นงานขึ้นมา พอชิ้นงานนี้ก็จะส่งกลับมาหาหมอ แล้วหมอถึงจะแปะชิ้นงานนี้ลงไปที่ตัวผิวฟันของเราได้นะคะ ยุ่งยากกว่านิดนึงนะคะ ส่วน composite veneer เนี่ยอันนี้จะเป็นการที่คุณหมอเนี่ย แต่งฟันตรงนี้แล้วก็สามารถแปะเข้าไปได้เลย ก็คือสามารถปรับรูปร่างฟันอยู่บนเก้าอี้ทำฟันเลยนะคะ เสร็จก็คือออกมาก็จะเปลี่ยนเลย ถ้าถามว่าอ่ะแล้วถ้างั้นทำไมเราไม่ทำ composite veneer ไปเลยล่ะคะ ถ้าถามถึงเรื่องความคงทนเนี่ย porcelain veneer เนี่ยจะอยู่นานกว่า แล้วก็มีความคงทนแข็งแรงมากกว่านะคะ ทีนี้ค่าใช้จ่ายก็จะสูงกว่า แล้วก็อย่างเวลาแตกหรือว่าหลุดอะค่ะ porcelain veneer เนี่ย สามารถแปะกลับเข้าไปได้หรือต้องทำใหม่เลย ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันหลุดออกมาเป็นชิ้นเลยหรือว่ามันแตกออกมานะคะคำถามต่อไปก็จะมีว่าวีเนียร์เนี่ยที่ทำไปอยู่ได้นานไหมนะคะขึ้นอยู่กับการดูแลของแต่ละคนเลย บางทีก็ 5 ปี 10 ปี 15 ปี แล้วแต่ว่าเราดูแลวีเนียร์ของเรายังไงนะคะ คนที่กัดของแข็งด้วยฟันหน้าบ่อยๆเนี่ยวีเนียร์จะอยู่ได้ไม่นานเท่ากับคนที่ไม่ใช้ฟันหน้ากัดของแข็ง อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ตัววีเนียร์เองเนี่ยถ้าทำงานหนักกว่า ปกติก็จะอยู่ได้ไม่นานนะคะ สิ่งต่อไปที่เราจะคุยกันก็คือ แล้วถ้างั้นนอกจากไม่กัดของแข็งแล้วทำยังไงให้อยู่ได้นานกว่าเดิม เราต้องเข้าใจก่อนว่าวีเนียร์เนี่ยติดอยู่ในปากเราด้วยกาวนะคะ เพราะฉะนั้นกาวเนี่ยมันมีวันหมดอายุ กาวเนี่ยมันก็อาจจะต้องมีเสื่อมไปบ้างในขณะที่แบบเราอายุมากขึ้นถูกไหมคะ เราจะทำให้กาวนี้มันอยู่นานขึ้นโดยการที่เราทำความสะอาดบริเวณขอบของวีเนียร์เนี่ยให้สะอาด โดยการที่เราแปรงฟัน เราใช้ไหมขัดฟัน แปรงฟันเนี่ยหมอจะแนะนำให้ใช้ Modified Bass Technique จะเป็นการที่เราเอียงแปรงแล้วก็แปรงเข้าไปที่ขอบเหงือกนะคะ ส่วนไหมขัดฟันเนี่ย บางคนก็บอกว่าใช้สิ่งที่สำคัญก็คือใช้ให้ถูกวิธีนะคะ บางคนแบบ ใช้เข้าแค่ขึ้นลง เราจะต้องใช้ไหมขัดฟันโอบที่ตัวฟัน แล้วก็ ขัดไปขัดมาลูดขึ้นลูดลง แล้วก็ซ้ายขวาด้วยนะคะ เพื่อให้สิ่งอาหารเนี่ยที่ติดอยู่ตามซอกฟันนะคะออกมาจนหมด เพราะถ้าเกิดเราแค่ใส่เข้าไปเอาออกมา ไม่มีการโอบตัวฟันนะคะ ก็จะทำความสะอาดได้ไม่ทั่วถึง มันก็จะต้องมีวิธีที่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นจะเช็คได้ไงว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็คือลองเราก็จะต้องไปตรวจกับคุณหมอทุก 6 เดือนว่าเราเนี่ยทำความสะอาดฟันได้ดีไหม มีหินปูนติดหรือเปล่า มีตรงไหนที่เริ่มเสื่อมสภาพไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ เท่านี้เองนะคะสำหรับการดูแลตัวเองหลังจากทำวีเนียร์ไป ที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถพิมพ์มาไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ หมอก็จะเอามาทำเป็นคลิปแบบนี้ หรือไม่ก็อาจจะลงไปตอบคำถามที่ใต้คอมเมนต์นะคะ